วันนี้กับข้าวจะมีเมนูลาบเป็ดนะคะ ตอนนี้ดูเป็ดถอดเสื้อไปก่อนนะคะ
โอ้ตาย มื้อเช้านี่แหละไปเฮ็ดหยังเร็วๆกลับมา
ค่ะลาบเป็ดค่ะ
โอ้
ตอนนี้กำลังเลาะกระดูก
ให้แมวไปใส่เกียง
ขายของบ่แล้ว
เอาขายหอดจากโมง
เดี๋ยวสิเบิดแล้ว
ขายหอดจากโมง
ทุ่มมื้อใดเบิดไว้ก็6 โมงมื้อใดเบิดช้าก็ทุ่มหนึ่งเก็บ
แล้วถ้าบ่เบิดเลยสิ ตะเกียบ
กับบ่เบิดก็เก็บ
ลาบเป็ดค่ะ มีน้ำสีๆด้วยนะคะ มีน้ำสีๆวันนี้จะลาบเป็ดแบบอร่อยอร่อยนะคะ เดี๋ยวนี้ไม่พ่อครัวเขาเอา
โอ้ลืมซื้อผัก
พ่อครัวมีแต่คนหน้าตาดีๆค่ะ
ไม่ซื้อผักเข้าไป
แต่ว่าเขาไม่ให้ดูหน้าค่ะ ให้ดูแต่มือค่ะ
อ๋อ
เอาเขาบอกไปเอาโต๊ะ นี่มาฟักเอาโต๊ะไหนมาฟักอ่ะ มาฟักนี่ไม่สะเทือนไปแล้ว
ที่บ่เกียงมันมาอีก
ครับ
สับขาเฮ็ดรักเข้าไปพร้อมเลย
อืม พอดีแหล้ว
ว้ายอุตส่าห์ถอยออกอยู่กลัวมันโดนมีด มีดคือเป็นตะคมแท้
ผม
คมหลายเนาะนี่เบิ่งทรงแล้วเว้ย
อืม
เบิ่งทรงแล้วบ่เป็นตะคม
นี่แน่ เดี๋ยวฉันส่งของไป
นี่ฝีมือไหม อยู่ในโลตัสก็มีนะ
ซื้อโลตัสก็ได้หั่น
เขาอันนี้แล้วเขาสับไปแล้ว
ซื้อน่องมันซื้อหน้าอกมันมา
เขา มาต้มเนาะ
อืมซื้อกระดูกซื้อปีกมาหั่นเอาหนังมันจักหน่อยหนึ่ง หั่นเอาหนังมันจักหน่อยแล้วก็มาทอดกระเทียมแล้วก็ รวนใส่กับเนื้อเลยบัดทีนี้
พ่อครัวทำ
หัวบ่มีสาบบ่มีกลิ่น
ลอกกระดูกเป็ดลอกเป็ด
เอา ไว้ถ่ายคนแห่นั่นเด้อ โอ้โห เอาไว้แต่ให้บักขามหลาย
เอาตีไปหน่อยนึง
เออ
ไม่ต้มแค่ซดน้ำ ไอ้นี่เอาขึ้นดิป๊อป
โอ้เดี๋ยวไปเอา
แค่ต้มน้ำกระดูกก็โอเคแล้ว
ซ่ามาใส่จักหน่อยมา
มีที่ไหน นี่อันนี้ก็จะเป็นข้าวต้มมัด จะเป็นกล้วย อันนี้ถั่ว
ไม่ไป เอาไว้ใกล้แล้วสั่งปุ๊บ ไม่
ซับโทรศัพท์
ไม่ไกลไปเลย
มือไม่เอานะคะ สับดีๆค่ะ นี่
อันนี้ใส่ลาบนะ ใส่เนื้อลาบ อุ้ย เจ็บคน
วันนี้จะลาบเป็ดกับต้มเป็ดนะคะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามารับชมช่อง Lucky Channel จ้า ถ่ายให้เล่น ขำๆไปอย่างนั้นเลยค่ะ ไม่มีอะไรถ่ายลง เพื่อทำการบ้านให้พี่มาร์ค